สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับตัวเครื่องปริ้นนะครับ Canon นะครับ ตัวนี้จะเป็น Canon นะครับ mp287 นะครับ ตัวนี้ อาการลูกค้าแจ้งมานะครับ ผมบอกว่าปริ้นออกมาเป็นเส้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะเช็คหัวพิมพ์ดูก่อนนะครับ ผมจะเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะยกสแกนเนอร์ขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูเวลา การทำงานของเครื่องปริ้นนะครับ ว่าติดขัดตรงไหนไหมกระดาษติดตรงไหนไหมนะครับ ถ้าลูกค้านะครับ หรือเพื่อนๆเปิดขึ้นมานะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ผมสังเกตนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ใต้นี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ผมเอาทิชชู่นะครับยัดลงไปนะครับ เพื่อให้เครื่องมันสามารถทำงานได้เวลาเปิดตัวฝาขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทำการเช็คหัวพิมพ์ก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มรูปเครื่องมือตัวนี้นะครับ ผม ให้ไฟ standby เลขหนึ่งนะครับ เป็นรูปตัว A นะครับ ผม ดูนะครับผม นะพอเป็นรูปตัว A ใช่ไหมครับผมเราก็กดเนี่ยปุ่มถ่ายเอกสารสีดำหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะทำการ print test ตัวหัวพิมพ์ออกมาดูนะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม อย่าลืมนะครับ ใช้งานแท้งทุกครั้งนะครับ จุกต้องเปิดนะครับ ถ้าปิดไว้ปริ้นไม่ออกนะครับผม ตรงนี้เรา test ออกมานะครับ ผมสังเกตนะครับ สีดำไม่ออกนะครับผม เบื้องต้นนะครับ เราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับผม เราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับ ผมโดยการกดปุ่มเหมือนเดิมนะครับ รูปเครื่องมือตรงนี้ให้ไฟตรงนี้กลายเป็นรูปตัว Y นะครับ สังเกตนะครับ เป็น Y นะครับ เป็นรูปตัว Y นะครับ จากนั้นนะครับ เรามากดปุ่มถ่ายเอกสารสีตัวนี้นะครับผม จากนั้นเครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสักนาทีถึง2นาทีนะครับผม พอเครื่องทำงานเสร็จนะครับ เครื่องจะขึ้นเลขหนึ่งนะครับ เป็นเลข standby ของตัวเครื่องปริ้นนะครับผม เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับดูซิว่าถ้าเราสั่งล้างแล้วหัวพิมพ์จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับผมจากที่เราได้สั่งล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับเครื่องทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จเรียบร้อยไฟก็จะขึ้นเลข1ปกตินะครับขึ้น standby ตอนนี้ จากที่เราสั่งล้างเสร็จคราวนี้เราลองมา test ดูว่าหัวพิมพ์มันออกหรือเปล่านะครับโดยการกดปุ่มรูปเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับให้ไฟเป็นรูปตัว A นะครับผม นะครับเป็น A นะครับผมจากนั้นเรากดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับ มาดูซิว่าหัวพิมพ์จะออกหรือเปล่านะครับถ้าปริ้นออกมานะครับถ้าหัวพิมพ์ออกก็ใช้ได้นะครับผม ถ้าไม่ออกเราก็ต้องถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างข้างนอกดูนะครับ ออกในลักษณะเดิมนะครับแสดงว่าสีดำนะครับมีปัญหานะครับผม ตัวหัวสีดำมีปัญหานะครับ เบื้องต้นนะครับเราจะถอดตลับหมึกออกมานะครับปิดเครื่องก่อนนะครับผม ถ้าอาการแบบนี้ครับแสดงว่าหัวพิมพ์นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าหัวพิมพ์อาจจะเสียนะครับแต่เบื้องต้นเราจะถอดออกมาทำความสะอาดดูข้างนอกดูก่อนนะครับผม โดยการที่เราปิดเครื่องแล้วนะครับผมแล้วเราขยับตลับออกมานะครับสังเกตไหมครับมันจะขยับออกมาไม่ได้นะครับตัวตลับนะครับ มันขยับออกมาไม่ได้นะครับผมมันจะติดตัวล็อก นะครับเบื้องต้นนะครับให้เราใช้ปากกาก็ได้นะครับผมหรือใช้นิ้วก็ได้นะครับผมปากกาหรือนิ้วนะครับสังเกตล็อกตัวนี้ไหมครับเราดันผลักเข้าไปข้างในนะครับผม มันจะสามารถขยับตลับออกมาได้นะครับผมแล้วจากนั้นเราก็ถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับโดยการบีบนะครับบีบแล้วยกขึ้นนะครับสายนะครับพาดมาแล้วก็บีบยกขึ้นนะครับ ขั้นตอนไหนนะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับหรือว่ากลัวเวลาถอดแล้วใส่กลับใส่ไม่ได้ให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับนี่ผมจะยกตลับออกมานะครับผม จากนั้นนะครับผมจะเอาตลับตัวนี้นะครับสังเกตหัวมันเยิ้มเห็นไหมฮะ หัวมันเยิ้มลักษณะนี้บางทีอาจจะเกิดได้ในเรื่องของหัวพิมพ์แตกนะครับผม หัวเยิ้มหัวพิมพ์แตกนะครับ เบื้องต้นนะครับถ้าเราจะล้างหัวพิมพ์เองนะครับผมหาพลาสติกนะครับอย่างยกตัวอย่างนี้จะเป็นถาดนะครับ จากนั้นนะครับพอเราถอดตลับหมึกออกมาจากตัวเครื่องแล้วนะครับถ้าเราจะล้างหัวพิมพ์เองนะครับผมอันนี้นะครับ เราถอด นะฮะ ข้อต่อเขาเรียกข้อต่อนะครับ ถอดออกจากตัวเครื่องนะครับ ตัวหัวพิมพ์นะครับ ถอดออกมานะครับผม แล้วจากนั้นเราใช้น้ำอุ่นนะครับ นี่ฮะสังเกตน้ำอุ่นนะครับเทใส่พลาสติกหรือเทใส่ถาดก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเทแล้วก็แช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้นะครับให้มันท่วมเฉพาะด้านล่างหัวพิมพ์ก็พอนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยแช่อย่างนี้ทิ้งไว้ นะ แช่ทิ้งไว้สัก1-2 ชั่วโมงนะครับ นะพอเราแช่ทิ้งไว้นะครับผม อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับสมมติเราแช่ทิ้งไว้อันนี้ถึง2 ชั่วโมงแล้วนะครับถึง2 ชั่วโมงแล้ว นะครับเราก็ยกขึ้นมาแล้วก็เช็ดนะครับ เช็ดใต้หัวพิมพ์นะครับเช็ดหน้าตลับอย่าให้ชื้นนะครับผม เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็เช็ดตัวตลับนะครับจากนั้นเราก็ซับดูนะครับว่าหมึกมัน ออกไหมหาทอซับปุ๊บนะครับหมึกมันออกมาเต็มแบบนี้นะครับเราก็ลองเอาใส่เข้าเครื่องดูนะครับผม นะฮะ ใส่เข้าเครื่องดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใส่นะครับเวลาเราถอดตัวนี้ออกมานะครับผมหมึกมันจะวิ่งเข้าที่ตัวแท้งใช่ไหมครับเข้าที่ตัวแท้ง อันนี้ผมถอดหมึก สีดำออกมานะครับมันวิ่งเข้าตัวแท้งวิธีไล่น้ำหมึกง่ายๆนะครับผมใช้สลิงนะครับผมสลิงเปล่าๆเราอะเนาะ แบบนี้ครับสลิงนี้ ทิ่มลงไปในรูเล็กนะครับ รูเล็กนะครับแล้วก็ ดันสลิงนะครับก่อนดันสังเกตดูหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับสังเกตหมึกที่สายนะครับสังเกตหมึกที่สายค่อยๆดันไม่ต้องรีบนะครับ พอเราดันปุ๊บนะครับ พอหมึกวิ่งมาตามสายแล้วก็เสียบข้อต่อนะครับ เนี่ย พอหมึกวิ่งมาตามสาย นะครับเราก็เสียบข้อต่อลง ในตัวหัวพิมพ์จากนั้นนะครับ ค่อยๆถอดตลับขึ้นมานะครับค่อยๆถอดสลิงขึ้นมานะครับ นี่ฮะหมึกก็จะอยู่ในสายสังเกตไหมครับ ใช่นะครับผมจากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่ตลับเข้ากับตัวเครื่องนะครับผม เนี่ย สายก็เบี่ยงมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ปิดลงนะครับจากนั้นเราก็ เปิดเครื่องดูนะครับผม จากนั้นเราก็สั่งเทสดูนะครับโดยการกดปุ่มรูปเครื่องมือนะครับ ตรงนี้นะครับให้เป็นตัว A นะครับแล้วก็ลองสั่งปริ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับผม พอเราปริ้นออกมาปุ๊บนะครับในกรณีถ้าเป็นเหมือนเดิมนะครับเราล้างแล้วไม่หายถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผม นะฮะอาจจะต้องยกไปให้ร้านเปลี่ยนนะครับหรือสามารถเปลี่ยนเองได้โดยให้ร้านเจาะตลับหมึกให้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนการเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะสอน คลิปถัดไปนะครับผมถ้าจะเปลี่ยนหัวพิมพ์เองนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีตรวจเช็คหัวพิมพ์หรือล้างหัวพิมพ์นะครับถ้าไม่หายนะครับถ้าออกมาเหมือนเดิมก็ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์ สีดำนะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ